เริ่มกันเลยนะคะกับงาน Asia Sustainable Energy Week วันที่ สอง วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดูกันว่าภายในบูธของ AMR ASIA นะคะ มีshowcase พิเศษอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวตามมาดูกันเลย มาในส่วน station แรกนะคะ ก็จะเป็นงาน showcase งานระบบของ Facility Management System นะคะ ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยบริหารการจัดการงานให้กับกลุ่มลูกค้า Building Factory Hospital และ City ค่ะ และในส่วนถัดมานะคะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของงาน Transportation ค่ะ วันนี้นะคะ AMR ASIA ของเรานะคะ ได้ก้าวเข้าสู่การเดินทางแบบสายสีเขียวค่ะ เรามีผลิตภัณฑ์ที่รองรับการ charger ให้กับรถไฟฟ้าทุกประเภทค่ะ ทั้ง เอ ซี Charger ที่เริ่มตั้งแต่ เจ็ด กิโลวัตต์ถึง ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ รวมไปถึง Fast Charge หรือเครื่อง DC Charger นะคะ ที่เริ่มตั้งแต่ สี่สิบ กิโลวัตต์ถึง สี่ร้อย กิโลวัตต์ค่ะ และในส่วนต่อมานะคะ เราก็ยังมีผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นแบตเตอรี่ swapping แบตรองรับให้กับกลุ่มพี่ๆไรเดอร์ด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะเราก็มีรถทำความสะอาดอัจฉริยะที่ใช้พลังงานไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกด้วยค่ะ ค่ะ และในส่วน station สุดท้ายนะคะ เป็นงาน showcase ของงานระบบ System Integration ค่ะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่รองรับกับการทำงานบริหารการจัดการงานให้กับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนค่ะ และเดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะว่าในแต่ละ station มีรายละเอียดที่น่าสนใจอะไรบ้าง รับชมในคลิปต่อไปกันนะคะ